การสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ร่างกายมนุษย์เนี่ยสุ่มเสี่ยง ต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากยิ่งขึ้น ขออนุญาตแบ่งเป็นสองกรณีก็แล้วกันนะครับ กรณีที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าผู้สูบบุหรี่นะครับที่ยังไม่ติดเชื้อโควิด กับอีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ที่สูบบุหรี่แล้วก็ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่ติดเชื้อโควิด คนกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงในการที่จะรับเชื้อโควิด สิบเก้า จาก คนอื่นๆนะครับ หรือจากสภาพแวดล้อมได้ง่ายขึ้นเพราะอะไรฮะ อันที่หนึ่งก็คือทุกครั้งที่เขาสูบบุหรี่เนี่ย สิ่งที่เขาจะต้องทำอันดับแรกสุดก็คือเขาต้องปลดหน้ากาก หน้ากากเนี่ยเป็นอาวุธอันเดียวที่มีประโยชน์สูงสุดนะครับ ในยุคปัจจุบัน วัคซีนก็ยังมีประโยชน์น้อยกว่าหน้ากากนะครับ วัคซีนเนี่ยฉีดไปคุณยังติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ แต่ถ้าคุณดูแลตัวเองปิดหน้ากากสม่ำเสมอ ล้างมือสม่ำเสมอ โอกาสติด ไวรัสโควิด สิบเก้า คุณจะลดลงมากนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณปลดหน้ากากจะเพื่อเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ถ้าปลดหน้ากากแล้ว ยังไปสูบบุหรี่ ยังไปอยู่ร่วมกลุ่มกับเพื่อน หรือจะอยู่คนเดียวก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งแวดล้อมเหล่านั้นมันอาจจะไม่ได้ปลอดภัย มันอาจจะมีเชื้อโควิด สิบเก้า ล่องลอยจากฝอยละอองที่คนอื่นมาสูบอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งไปสูบบุหรี่ย่อมเพิ่มความเสี่ยงในการรับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกาย อันนี้มีโอกาสรับเชื้อมากกว่าปกติถึง สี่ถึงเจ็ด เท่า เมื่อเทียบกับคนที่ไม่สูบบุหรี่เลย สำหรับคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้ว แล้วตัวเองก็ยังสูบบุหรี่มาก่อนแล้วด้วย ไม่ว่าตอนนี้ติดเชื้อแล้วอาจจะหยุดสูบชั่วคราว หรือทนไม่ได้ยังสูบต่อ สิ่งเหล่านี้นะครับ มีหลักฐานทางการแพทย์ชัดเจนว่า คนที่ ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วมีประวัติในการสูบบุหรี่อยู่ จะมีอาการ ติดเชื้อเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะจะเกิดปอดบวม หรือปอดอักเสบติดเชื้อเนี่ย มากกว่าคนที่ไม่สูบเนี่ยอย่างน้อย สอง เท่า แล้วก็มีโอกาสที่โรคจะรุนแรงนะครับ กว่าคนอื่นเนี่ยเป็น สิบ เท่าเลยนะครับ กว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับว่าการสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ร่างกายมนุษย์เนี่ย สุ่มเสี่ยง ต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากยิ่งขึ้น และคนที่ติดเชื้ออยู่แล้วก็กำลังพาตัวเองเนี่ย เข้าไปสู่ภาวะวิกฤตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เร็วยิ่งขึ้น ในปัจจุบันเนี่ยเรายังถือว่า เลวร้ายพอกัน ผลิตภัณฑ์ยาสูบที่สามารถปล่อยควันหรือจะเรียกว่าไอระเหยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ออกมาสู่ภายนอกนะครับ แล้วก็มีการรับควันหรือไอระเหยเข้าสู่ในปอดของตัวเองเนี่ย มีความเสี่ยงในระดับสูงพอกัน ถ้าเราไปดูในสื่อโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนะครับ จะมีข้อมูลที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงค่อนข้างเยอะนะครับบางที่ก็บอกว่าแหมสูบบุหรี่ฟ้าปลอดภัยนะ ไม่ไม่เหมือนสูบบุหรี่รุ่นเก่า ผมยืนยันนะครับ อันตรายพอกันนะครับ งานวิจัยเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถจะมานั่งทำตอนที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินได้หรอกนะครับ แต่นะครับ ต้องเรียนว่า เราสามารถนำเอาผลการศึกษาวิจัยต่างๆ ที่มีมาแล้วก่อนหน้านี้ มันสามารถเอามาประยุกต์ใช้ตอบโจทย์ข้อสงสัย การทำวิจัยเนี่ยมันมีหลายมิติ นักวิจัยจะพยายามที่จะทำงานวิจัยที่ มีความหลากหลายที่ไม่ซ้ำประเด็นเดิม เพื่อสามารถตอบโจทย์ที่มีความหลากหลายมากยิ่งกว่าเดิมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ในท้ายสุดถ้างานวิจัยมันเดินหน้าไปของมันเรื่อยๆหลายปีแล้วเนี่ย มันจะมีข้อมูลที่มากเพียงพอที่จะใช้ตอบเรานะครับ อย่างน้อยข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยส่วนในเชิงลึกเนี่ยอาจจะต้องไปทำการศึกษาเฉพาะเรื่องเหล่านั้นนะฮะ ในเชิงลึกกันเพิ่มเติมอีกทีนึง อันนี้ก็เป็น เป็น เป็นเรื่องงานวิจัยครับผม ในช่วงที่การติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่กระจายอย่างแพร่หลาย และอยู่ในอัตราขาขึ้นอย่างทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เวลาเราออกไปในที่สาธารณะเนี่ย เราบอกไม่ได้หรอกครับว่าที่เดินเฉียวเรามาเนี่ย เขาติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือเปล่า ทีนี้ประเด็นก็คือว่าไม่ว่าคุณจะสูบบุหรี่ชนิดใด สิ่งเหล่านี้เนี่ย เมื่อมันมีฝอยละอองออกมานะครับ โดยเฉพาะถ้ามีคนที่ติดไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ แล้วเขาได้สูบบุหรี่อยู่ในละแวกแถวนั้นนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขามีการไอ ทุกครั้งที่เขาจะไอเนี่ย มันจะมีฝอยละอองออกมานะครับ คำว่าฝอยละอองมันก็คือมูกคือเสมหะ ที่มันกระจายตัวกระเด็นออกมาจากปากจากคอเขาเนี่ยนะฮะ บางครั้งเนี่ย หนึ่งการไอเนี่ยอาจจะมีฝอยละอองออกมาเป็นหลักหมื่นหลักแสนฝอยละอองนะครับ แล้วถ้าคุณอยู่ใกล้ หรือบางคนบอกอุ๊ยผมยืนห่างห่างเป็นเมตรเลยนะครับ มีงานศึกษาวิจัยว่าฝอยละอองโดยเฉพาะฝอยละอองที่กำเนิดมาจากบุหรี่ไฟฟ้านะครับ สามารถลอยไปได้ไกลกว่าฝอยละอองที่เกิดจากบุหรี่ธรรมดาบางทีไปได้ถึงสิบเมตร ถ้าคุณอยู่ในละแวกแถวนั้นนะครับ บางทีอยู่ ห่างไกลถึง สิบ เมตร ก็ยังมีโอกาสรับฝอยละอองที่มีเชื้อโควิดกระจายไปได้เช่นเดียวกัน แล้วทีนี้ถ้าเป็นควันมือสามล่ะ มันหล่นลงไปที่พื้นบ้าง หล่นลงไปที่พื้นผิวสัมผัส เช่น ถ้าสูบในห้องในบ้านนะฮะ มันอาจจะหล่นไปที่พื้นห้อง อาจจะหล่นไปที่โซฟา อาจจะไปเกาะตามผ้าม่าน อาจจะไปเกาะตามโต๊ะรับแขก อย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้พอตัวเราก็ดีเข้าไปใช้พื้นที่ในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น หรือมีลูกหลานนะฮะ เช่นเด็กเล็กๆนะครับ ที่คลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะฮะ เด็กขวบหนึ่งสองขวบอะไรเงี้ยนะฮะ คลานแล้วก็ปีนป่าย ปีนโซฟา ปีนโต๊ะ ปีนอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งเหล่านี้น่ากลัวนะครับ น่ากังวล เพราะว่าทุกครั้งที่เขาปีนเขาไม่สามารถป้องกันตัวได้เหมือนผู้ใหญ่ เขาเอามือไปจับ เขาเอามือไปเกาะ เสร็จแล้วเขาไม่ได้มานั่งฟอกมือล้างมือแบบผู้ใหญ่นะครับ เขาเสร็จแล้วเขาก็ไปหยิบขนมแล้วก็เอาใส่ปากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะรับเชื้อโรคอะไรต่างๆได้มากมายและหลายรูปแบบหลายช่องทางมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นควันมือสามหรือไอบุหรี่ฟ้ามือสามก็ก่อให้เกิดโทษได้เช่นเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ วิธีการป้องกันควันบุหรี่หรือไอบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะดีที่สุดคือการไม่สูบ แต่ถ้าเกิดว่ามันมันสุดวิสัยนะฮะไม่สามารถไปเจรจาพูดคุยได้ว่าเอ้ยอย่ามาสูบใกล้บ้านฉันสิอะไรเงี้ยนะ สิ่งที่เราทำได้คือเราปกป้องตัวเราเองทำความสะอาดนะ เราทำความสะอาดพื้นผิวบริเวณนะฮะสิ่งแวดล้อมที่ได้รับควันหรือไอมือสามมานะครับ เราก็ทำความสะอาดเป็นระยะระยะด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปนะครับ ก็สามารถใช้ได้ยังไม่มีงานวิจัยที่ทำออกมาชัดเจน เราสามารถอนุมานเอาข้อมูลจากการวิจัยก่อนก่อนหน้านี้มาตอบคำถามในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เราพบว่าในอดีตเนี่ยนะฮะ เวลาที่เราทำการศึกษาเนี่ยในคนที่จะไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆนะครับ อย่างเช่นว่าพวกคอตีบ บาดทะยักไอกรนหรือแม้กระทั่งไข้หวัดใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ย ก็พบว่าการฉีดวัคซีนในคนไข้สองกลุ่มก็คือกลุ่มหนึ่งสูบบุหรี่ และอีกกลุ่มหนึ่งไม่สูบบุหรี่เนี่ยปรากฏว่าให้ผลสำเร็จแตกต่างกันนะครับ ผู้ที่สูบบุหรี่นะครับอยู่นะครับ แล้วก็สูบปริมาณมากไปฉีดวัคซีนเนี่ยภูมิคุ้มกันมักจะขึ้นไม่ดีเมื่อเทียบกับคนที่ไม่สูบแล้วก็ฉีดวัคซีนตัวเดียวกันนะครับ ในห้วงเวลาใกล้เคียงกัน คนเหล่านั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันจะขึ้นนะฮะได้ดีกว่านะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะให้เกิดผลสำเร็จจากการฉีดวัคซีนกันจริงๆในยุคโควิดเนี่ยนะครับ เราเลิกบุหรี่ครับ ไม่เคยมีคำว่าสายครับสำหรับการ เลิกบุหรี่นะครับ แม้กระทั่งวันที่คุณเป็นมะเร็งปอดแล้ว การเลิกบุหรี่ก็ยังให้ผลดี อันนี้ผมไม่ได้พูดเอง แต่งานวิจัยบอกเลยว่า แม้กระทั่งคนที่เป็นมะเร็งปอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคุณให้เขาเลิกบุหรี่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง เขาจะหายใจสบายขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น กินอาหารได้ดีขึ้นนะครับ มีความเป็นอยู่ดีขึ้น แล้วท้ายสุด เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานน้อยกว่าคนที่สูบบุหรี่อยู่ ต้องเรียนว่าในช่วงเวลาอย่างนี้นะครับ ช่วงเวลาที่มีการล็อกดาวน์นะครับ แต่ก็มีทีมงานของ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เป็นสายด่วนโทรฟรีนะครับ ไม่เสียสตางค์แม้แต่บาทเดียวนะครับ เขาทำงานทุกวัน ท่านสามารถโทรไป ก็จะทำให้เกิดความสะดวกกับผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่ได้อย่างครบวงจรนะครับ ในอนาคตนะครับ อันที่หนึ่ง เราจะจำเป็นต้องมีการรณรงค์ให้คนเนี่ยไม่สูบบุหรี่หรือเลิกสูบบุหรี่ไปเลยในช่วงนี้ให้หนักขึ้น เพราะว่ามันมีหลักฐานทางการแพทย์ที่ชัดเจนนะครับ ว่ามีเคสที่รุนแรงจากการสูบบุหรี่มากขึ้นนะ อันนี้ชัดเจนนะครับ ก็จะทำให้คนไข้จะต้องใช้เตียง โดยเฉพาะเตียง ไอ ซี ยู เนี่ยในสัดส่วนที่มากขึ้น อันที่สอง เรื่องของ การสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบบริการเลิกบุหรี่ โดยเฉพาะยาเลิกบุหรี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ ต้องเรียนตรงว่ายาเลิกบุหรี่เนี่ยหาซื้อยากนะครับ นอกจากหาซื้อยากแล้ว ราคาก็แพง ไม่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าคนที่ไม่ได้มี สิทธิ์เบิกราชการ หรือว่าไม่ได้มีมีสตุ้งสตางค์อะไรมากมายนะ จะเข้าถึงยาพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ และซึ่งจะเป็นรากเหง้าของปัญหาของโรคเหล่านี้อย่างแท้จริง ถ้าคนไข้ไม่เลิกบุหรี่โรคเหล่านี้ก็ไม่เกิด ก็ไม่ต้องไปใช้ยาราคาแพงเหล่านี้ในอนาคตนะครับ ก็ขออนุญาตฝากวิงวอนไว้ณตรงนี้ครับ ชักชวนให้ทุกคนเนี่ยเลิกบุหรี่นะครับ เพราะว่าเลิกบุหรี่ไม่ไม่เคยมีคำว่าสายนะครับ เลิกบุหรี่วันนี้นาทีนี้มันก็ให้ผลดีตั้งแต่นี้วันนี้นาทีนี้เลย การเลิกบุหรี่ในสถานการณ์การแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างทุกวันนี้ มันทำให้เราชีวิตและทรัพย์สินปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยไม่ใช่แค่เพียงแก่คนที่สูบเท่านั้น ปลอดภัยกับคนรอบข้างด้วย ครอบครัวด้วยก็ปลอดภัย